โดยพิธีครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีผู้คุมแล้วก็ผู้คุ้มกันอีกจำนวนหนึ่งนะคะเขาเนี่ยจะนำนักโทษออกจากศาลเป็นเวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะก็มีผู้คนเนี่ยแห่กันมาดูเยอะเลยค่ะนางอยู่เนี่ยถูกมัดตัวไว้นะคะแล้วก็ถูกมัดแขนไว้ที่เสาเนี่ยสองต้นและที่สำคัญนะคะก็มีเพชฌฆาตที่กำลังจะประหารนางอยู่เนี่ยด้วยกันถึงหกคนเลยค่ะ พระเนี่ยก็รู้ความจริงที่นางอยู่เนี่ยไปเล่นชู้กับทาสนางอยู่เนี่ยก็เลยคิดว่าอีเกลี้ยงเนี่ยต้องเป็นคนไปฟ้องคุณพระแน่นอนนางอยู่ก็เลยจัดการอีเกลี้ยงด้วยการเอาอีเกลี้ยงเนี่ยไปทรมานแล้วก็ทำโทษอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายค่ะทุกคนพออีเกลี้ยงตายเนี่ยนางอยู่ก็จะกลบเกลื่อนความผิดค่ะก็เลยให้ทาสเนี่ยเอาอีเกลี้ยงเนี่ยไปฝังอยู่ที่วัดแต่อะไรรู้ไหมคะทุกคนคือดันมีคนเนี่ยมาเห็นก่อนก็เลยเอาไปแจ้งที่นครบาลค่ะโดยผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะที่ร่วมกันทรมานอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็โดนเฆี่ยนไปสองยกนะคะเท่ากับหกสิบทีค่ะและถูกนำไปขังคุกส่วนผู้ลอบเอาศพอีเกลี้ยงเนี่ยไปฝังเนี่ยก็โดนเฆี่ยนหนึ่งยกค่ะเท่ากับสามสิบทีนะคะและนางอยู่เองนะคะก็ถูกจำโซ่ตรวนไปเดินร้องประจานความผิดความชั่วร้ายของตัวเองนะคะเป็นเวลาสามวันค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังถูกเฆี่ยนอีกสามยกนะคะเท่ากับเก้าสิบครั้งเลยค่ะทุกคนซึ่งนับว่าเป็นการลงโทษที่โหดและหนักที่สุดที่เคยมีมาเลยค่ะจากนั้นนะคะนางอยู่เนี่ยก็ถูกนำไปประหารชีวิตนะคะด้วยการตัดศีรษะทิ้งค่ะคือโดยพิธีครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีผู้คุมแล้วก็ผู้คุ้มกันอีกจำนวนหนึ่งนะคะเขาเนี่ยจะนำนักโทษออกจากศาลเป็นเวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะก็มีผู้คนเนี่ยแห่กันมาดูเยอะเลยค่ะนางอยู่เนี่ยถูกมัดตัวไว้นะคะแล้วก็ถูกมัดแขนไว้ที่เสาเนี่ยสองต้นและที่สำคัญนะคะก็มีเพชฌฆาตที่กำลังจะประหารนางอยู่เนี่ยด้วยกันถึงหกคนเลยค่ะทุกคนโดยทุกคนเนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงติดดอกไม้สีทองที่ชายเสื้อค่ะและสวมใส่หมวกสีแดงอีกทั้งยังเจิมหน้าผากนะคะด้วยฝุ่นหรือดินสอพองสีขาวอีกด้วยค่ะและเมื่อประหารชีวิตเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะนำเอาศีรษะเนี่ยไปเสียบไว้ที่ไม้ไผ่ค่ะเพื่อปักประจานนะคะแล้วให้อีแร้งเนี่ยมาลุมกินศพค่ะ